สวัสดีครับเพื่อนๆมาทานข้าวกันนะคะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มเมูี่ฟูโอเคลุงฮันทานปลาไหลลุงฮันบอกว่าเธอไปอุ่นทําไมอเราก็คิดว่าเขาจะกินอุน่นเราก็เลยเอาปลาไหลเขาไปอุน่นซะลุงฮันบอกว่า่าไปอุน่น mm hmm. ให้ฉันฉันจะกิน mm hmm. แบบไม่อุน่นมาค่ะมาทานปลาไหลกับผมครับ <What? S 1> มาทานปลาไหล oh. ดิดิเดไปดูปลาไหลปลาไหล่ นะคะเพื่อนๆตำส่วกุ้งสดไอเดียน่ชอบเป็นบังเด็กชิบูนารูทูเฟสมาสตมทไมน Hoe vond je het eten van gisteren? Hm? Hoe vond je het eten gisteren in het restaurant? Ja, oké. Ja? Hmm. I'm niet van zo so special. Nee. En niet zo special. Nee. Hmm. Hmm? ที่น้ำมันปลาไหลมันออกปลาไหลปลาไหลน้ำมันปลาไหลมันออกนะคะน้ำมันปลาไหลน้ำมันปลาไหลมันออกน้ำมันปลาไหลมาออกน้ำมันปลาไหลออกไหมน้ำมันปลาไหลออกน้ำมันโอイルพีทีเอลน้ำมันแบบดูโอイルน้ำมันโอイルมักมากน้ำมันน้ำมันเยอะมากๆมานนั่นมันนั่นมักมากมากมาก สซั่วค่ะเพื่อนๆอร่อยรสชาติจัดจ้าน Goed geweldig? Araya? Araya, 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 mak mak. แปลกเ,เนาะแปลกปลาไหลบ้านเขามีมันด้วยปลาบังบังปลาไหลมีน้ำมันด้วยมีสุนปาแต่ปลาไหลมีหม้อบังหม้ออะไรนปลาไหลมีมีบังมอปลาไหลมีน้ำมันปลาไหลปลาไหลอัเนาะมีมีน้ำมันนะ้ำมันปลาไหลมีน้ำมัน

Het erg vet. Hm? Het was erg vet, maar het was wel lekker. De volgende keer you'll we het weer in de maken? Je kunt het niet weten, maar het is niet... Eh? ...gebruikelijk met deze vis. Ik kan het wel opnemen met een te killen. Oh, joh, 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 oh, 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 het Ja. Soms translateer je twee verhalen, hè? je want one microwave you can you eat no. No, not not. That's not useful with this fish, okay? Maar waar ga je? Kom maar.

Crème brûlée. Crème brûlée. ยังกินข้าวอยู่จะไม่กินหวานมันทาน <c oughs> แตกมาไอาิชี <c oughs> มันทานมไม่ป็นเตกงจังก็ไม่มาตานสมตามสสมต้ม กับเมียผมกับเมียผมไหมครับไหมครับแซบอีลีเดอร์แซบอีลีเดอร์ทำไม่สำลักทำไมสำลักเป็นโปบเป็นปอบใครเป็นปอบใครเป็นปปบฮันเป็นปอไหนฮันสนเป็นปอบิงีฮันสเป็นปิงฮันสเป็นปเป็นปดาวดู some people he make h m um, he eat s o m e s o m e zombie Zombie? Ah oh, nee, Hans not zombie. en pikt niet toe. Oké? Okay? Maai is nee, hè? Hans maai pimpot, pikt maai pimpot toe. goed? Wie komt to Thailand? Nee, 10 days. Ik zit wan. Ik zit Thailand. Pom. Ik zit wan, Bij holiday. By holiday. Timon, kijk hap. Ping toe. Timon, kijk hap. Kimon, kijk hap. Mm. Wat betekent dat? Moet je moet me vertalen hoor. Je moet me niet alles laten zeggen zonder vertalen, hè? Kan je Thailand? Ah. ผมเปมนมอยกาครับไต้หวัอกผมอกเอกเซวันเซวันผมผม,ผมไปเมืองไทยครับไปมืองไก่ครับอเมืองไทยปัมปัมมอยไก่ครับมเมืองไทย,ไไยนะประดูค c o u n t ีไทยเลยไปประเทศไทยครับ Zijn mijn met de schijnen naar boven? Van mij. Ja. Van mij. Nee, ik ga zo wel. Ik ga even kijken, goed? Zeg maar. Zet maar. Madeu! Madeu! nee Madeu! Madeu! maar Madeu! maar Madeu! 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 somtam. Madeu! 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 กัมีกบครับใจเพ็ดมากๆเลยครับสเป็ดมั่นมากครับเป็นโป๊เพชรในนี้เป็นผกจำได้ไม่ใหม่ไม่เป็นไม่ใหม่เป็นโปจำได้ครันไม่เป็นโป๊่ไม่เป็นโปะอย่าพอกที่จริน i ก็เอาเรืมาทำท ผมผมโคตัวโดจูวะไปดูไม่ดูโคทัดโทัศก่อนนะครับก่อนนะครับปืนปืนเออแค่นี้นะแค่นี้นะแคนี้นะแคนี้นะแคนี้นะผมรักเพื่อนเอผมรักเพื่อนเพื่อนทุกคนเลยครับทุกคนเลยครับและคิดถึงแลคิดจูนคิดถึงคิดจูนเพื่อนเพื่อนมเบื่อทุกคนเลยครับ ถึงเพื่อนเพื่อนอ๋อจิงจริงเพื่อนเพื่อนโอเคทุกคนครับทุกคนครับอืมอืมแค่นี้นะแค่นี้นะอย่าลืมอืมอย่าลืมกดติดตามกดติดตามครัวเดนหันสาครัวเดนอันสาบายลุงฮันบายลุงฮันด้วยนะครับด้วยไหมครับขอบคุณครับขอบคุณครับบาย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 แค่นี้นะ

的。No.

รอบดึกมาทานใหม่เนี่ยค่ะทำตั้งครบบนเริ่มเลยเราต้มาหนากักนะนี่เก็บไว้รเราไปอยากทานกับน้ำซุปนะอยากไหนให้แกนี่อีกหลายอ,อย่างอ,อยากแต่ละค่ายอยากเดีย๋ยวจะมีช่างตัดผมมาตัด <c oughs> แต่ว่าเราอิ่มแล้วนะไม่ใช่ว่าเราไม่อิ่มเราอิ่มแล้วเยอะมากเลย แล้วเพื่อนๆไปดูตอนเอตันแบบก็มครบเลยเอยกินผักตอก็เลยไม่ได้กินอะไรนี่นเท่าไหร่ไมกก่กินผักชีแล้วค่ะกินผักตออ่ะบถึงงอกตำ่วเนาะมันก็มีผักเต็มเลยเอ็นสตอก็จะกินอืม แม่บายเจอกันคลิปหนี้ค่ะโตให้รอบสองก็เก่งใจเดี๋ยวจะกินกันจองๆแล้วจะเบื่อกันไปแล้วค่ะ bye